นี่เป็นวันสุดท้ายที่นิวยอร์กแล้ว
แล้วก็วันสุดท้ายของเรา
ใช่ เพราะว่าชีไม่ได้ไปต่อตกรอบอันอันอันวันนี้เรากำลังจะไปขึ้นเรือที่เทพีเสรีภาพ
กำลังจะไปดู
ใช่ ไปดูเทพีเสรีภาพถูกต้อง Statue of Liberty
สวยมากอะ
ถูกต้อง หุยอันนี้คืออะไรกะ อันนี้คืออะไร เห็นปะอันนี้อะไรไม่รู้ วันนี้ก็วันนี้แสงสวยมากเหมาะกับการถ่ายรูปสุดๆ แล้วก็นิวยอร์กซิตี้สุดๆ
New York City
ไม่ปะไม่เคย มึงสวยค่ะ ไม่ใช่แสงสวย โอเค ถึงแล้ว ทุกคนชื่นชมซะให้เต็มตา ท้องฟ้าแบบว่าปลอดโปร่งมากวันนี้ ไม่มีเมฆสักก้อน เพราะว่าพวกเรามาถ่ายรูปกันแบบฉ่ำ คอนเทนต์แบบฉ่ำ นี่ก็คือเสร็จแล้วเรากำลังกลับขึ้นเรือ เพื่อไปต่อ ระหว่างนี้เราก็ไปกันต่อ
กูว่ามันต้องมีแหละแถวนี้แหละ
จบ อันนี้คือช็อปแฮร์รี่ในนิวยอร์ก everyone โอ้ย มีชั้นสองด้วยสลิมแฮร์รี่พอตเตอร์ตาย คือ
มันจะได้โอเคครับ มาแล้ว อยากได้อันไหน
อันนี้เราจะเอาฮอกวอตส์มันกำลังออกมา แบบร้อนๆ อันนี้เป็นแบบออกจากเครื่อง
โอเคทำยังไงวะ
บินมานี่เราได้ smoke salmon มีเหมือนกัน แล้วก็นี่นะคะ original New York cheesecake เพราะว่าหาที่อื่นไม่ได้ ต้องมาดูสตาร์บัคอีทอีทมารูแอ อร่อย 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 อร่อยตกอ่ะไอ้เหี้ย Empire State นี่ทุกคนดูตั๋วของเราใหญ่มากเขาปริ้นมา เรากำลังขึ้นไปข้างบนกัน นี่นี่นี่เมื่อกี้ก็จะถ่ายนี้มา นี่เป็นแบบคนดัง เจ๋งอ่ะ คนนะ บี ที เอส เหรอ ว้าว
And you get to see it built. Keep your arms and legs inside and keep your eyes open. See those hot rivets fly through the air? Nice catch, Lou! Get those planks out of the way, huh?
Do you see the boat? ตอนนี้เราอยู่ชั้นแปดสิบแบบอู้อย่างนี้เลย แต่ว่าว้าวมาก อุ้ยเลโก้ นี่ไง อันนี้ของ Star Wars อะไรอะ <laughs> แบบเอ้ยเป็นเลโก้หมดเลย ชั้นแปดสิบหกอันนี้คือแลนด์มาร์คที่ทุกคนเห็นกัน
Consultant last time, you just get off a plane and pop in.
สวยมาก อุ้ยแสงมาด้วย แสงมาด้วย อุ้ยคุณน้าคุณน้าคุณน้าขณะนี้อยู่ที่ Times Square กันอีกแล้ว กินข้าวเย็นกันวันนี้กินข้าวเย็นเร็วมาก เพราะว่าเรามี Broadway show ต้องไปดู เป็น Broadway Harry Potter กี่โมงอะแล้วหนึ่งสี่โมงสามสิบเก้าไปกันต่อ
ทุกคนตอนนี้ข้าวเย็นเราอยู่ที่ร้านบับบ้ากามที่ไทม์สแควร์อีกแล้ว ต้องดูหนังทุกคนทุกคนต้องดูหนังคือมันแบบเหมือนกับในหนังเป๊ะเลย แบบอุ้ยชอบ
ไม่ได้ดู
นี่พวกคนไม่ดูหนัง คือแบบต้องอินอะแล้วแบบแต่ละอย่างดูนะ Run Forrest Run ดูป้ายแล้วแบบ detail ในนั้นอะคือแบบดีมาก
เขาบอกว่าเขาฟังไม่รู้เรื่องหรอ ใช่คือตอนนี้เรานั่งโต๊ะเดียวกับเพื่อนญี่ปุ่นให้ใช่ภาษาก็จะเป็นอย่างนี้เว้ย วาตาชิโนะนามาระยูริ
เขาพูดญี่ปุ่น เห็นไหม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 
วาตาชิโนะ
ชอบอ่ะ
นามายะ นามายะ
เรากำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นนะ มันคือวาตาชิโนนามายาวะลอย
ตอนนี้เรากำลังมาดู Broadway Show ใช่แล้วจดบัตรก่อน Broadway Show ที่นิวยอร์กซิตี้เนี่ยแหละ เป็นวันนี้เป็น Harry Potter and the Cursed Child ก็เป็นภาคของลูกแฮร์รี่ อันนี้เคยอ่านมาบ้างแบบว่าตอนแรกๆ อะไรเงี้ย ก็เราดูกัน ทุกคนเวทีเวทีโคตรเวอร์แบบ oh my god oh my god เป็นไง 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 ไม่เคยดูแฮร์รี่แล้วเป็นไง
คือแบบ Amazing มากแล้วฉากทุกอย่างคือดีมาก
ทำถึงว่าก็บันไดก็ขยับได้จริง ตอนที่เป็นบ่อน้ำมีน้ำจริง เสาเสาก็เลื่อนจริง เมื่อกี้มีผู้คุมวิญญาณ
แล้วก็ตรงตู้กดอ่ะมันเหมือนแบบดูดดูดคนเข้าไปอ่ะแล้วแบบโคตรเหมือนอ่ะ
ดุดจริงเออ
ไม่รู้ทำยังไง
ไม่มึงตรงนั้นว่าไอ้ตรงที่แบบเป็นฉากรอบๆใช่ปะพอมันมีเสียงแบบสั่นๆอ่ะแม่งมันสั่นของจริงแบบสั่น
มันสั่นจริงเรารู้สึกจริง แบบตรงเนี้ยสั่นสั่นจริง ผู้คุมวิญญาณคือเมื่อกี้มาถึงตรงผู้คนเลยเว้ย แบบทำถึงมาก ฉากโคตรเวอร์ ทุกคนสิ่งมหัศจรรย์มาก อันนี้แถวห้องน้ำให้ดู พาไปดูแถวห้องน้ำผู้ชายยังยาวอ่ะ โคตรเวอร์ ไม่ต้องเข้าแล้ว
ลองไปดูข้างล่างป้าเผื่อมันมีห้องน้ำ
ไปไปดูข้างล่าง ตอนนี้มาต่อแถวห้องน้ำข้างล่าง คือเยอะเหมือนกัน เป็นขดคุณนะ เป็นขด
แกจะสนุกมาก แต่ฉันอ่ะไม่เคยดูแฮร์รี่เว้ย เดี๋ยวจะกลับไปดู
ถูก มีในเนี่ย เอช บี โอ ครบทุกตอนครบทุกภาคเอาใหม่เอาใหม่ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
พวกมันไม่เชื่อกู
ไม่ในตอนแรกอะนึกว่ามันจบแล้วจริงๆแบบเพราะมันแบบมันดูจบแล้วแต่ว่าจริงๆมันยังไม่จบ
บอกว่ามันยังมีต่อ นี่เห็นไหมบอกแล้วทูบี
ก็คือรีบเข้าห้องน้ำแล้วรีบวิ่งกลับไปเลยห้องน้ำไม่ยาวเลยเอายาวก็ยาวอยู่นั่นแหละยาวแบบยาวยังไงก็ยาวอย่างนั้นอะ
แกฉันคิดว่าจบแล้วฉันเศร้ามากเลยนะ
ใช่ป่ะนึกว่าจบแล้วมั้ง
เพราะว่าไม่รู้เรื่อง
ไม่เพราะว่า นึกว่าจบแล้วเพราะมันผ่านมาสองชั่วโมงจะสามแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยพวกนี้ไม่เชื่อกูทุกคนเห็นไหมปี
ไม่แล้วกูก็ตกใจไง staff ไม่เรียกรวมสักที
เออใช่ปะนี่ก็งงว่าแบบเราไม่เรียกกลับบ้านกันเหรอหรืออะไร จบ
ไม่เพราะว่านั้นอะ
อีกสี่นาที
เขียนว่าจะกลับกลับไม่กลับ
ไปอีกสี่นาทีอีกสี่นาที
กลับเก้าทุ่มเว้ย
อ๋อเก้าทุ่มคุณน้าไหวนะคะ ลืมว่าเดินบันไดแบบสี่ชั้นอะเอางี้เดินบันไดสี่ชั้นอะคือเนี่ยเพิ่งได้เข้าห้องน้ำกันตอนที่บอกว่าเหลือเวลาสามนาที แล้วก็คือแบบวิ่งมากอะแล้วหายใจไม่ทัน เออจริงว่านี่สนุกทุกอย่างจริงอ่ะ อ๋อ กว่าจะถึง ยังไหวอยู่นะคะชาวล็อก
ฟิว
จบแล้ว สนุกสนุกสนุกมาก ฉากก็ยังเวอร์เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเพราะว่าตั๋ว
ระวังระวังนะ
โอเคโอเคเพราะว่าบัตรที่เราซื้อมาที่นั่งมันเล็กใช่ปะมันแบบอึดอัดนิดนึงเลยนั่นแหละทุกคนแล้วก็กลับกันเถอะ ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มครึ่ง ไปกันต่อ ไปไหนล่ะกลับโรงแรมดิ เมื่อวานเวลานี้คือแบบถึงห้องแล้วอะ กูไม่คิดว่ามันจะมากรุงเทพ
ไม่ก็มึงก็มาแล้วมึงทักมาแล้วกัน
มึง กูยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย ถ้ากูไปพัทลุงกูจะหามึงคนแรก
อ้าวมึงอยู่พัทลุงเหรอ
อ่ะเออ ไม่อยู่พังงา ไม่แล้วพนักพูดตลอดว่าแม่งโคตรใกล้ภูเก็ต กูแทบจะคิดว่าอยู่ภูเก็ตแล้ว
กูแบบจะเจอมึงยากมากอะ
เดี๋ยวกูไปกรุงเทพค่ะ
มาบ่อยขนาดไหน
ไม่รู้ไม่ใช่พรุ่งนี้แล้วกัน
โอ้ย
พรุ่งนี้มึงยังไม่
เสียเสียใจไหมไม่มีคนให้ยืม power bank แล้วนะเว้ย มันบอกเราเข้าไป วันนี้เรากำลังจะต้อง leave New York แล้ว วันนี้เราจะไปต่อที่ Philadelphia นั่งรถสองชั่วโมง แล้วก็พลอยกลับบ้านไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะคุยคนเดียวเพราะว่า แคลร์ไม่คุยด้วย
เขาเป็น introvert
เป็น introvert ถูก ก็
ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรไง
ก็จะนั่งรถสองชั่วโมงไป Philadelphia แล้วก็จาก Philadelphia ใช่ปะต่ออีกสองชั่วโมงครึ่งไปวอชิงตันดีซีอันนี้ถึงถึงไหน
Philadelphia
แต่ว่าตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้ เขา เขามีเวลาให้สองชั่วโมงแบบเดินเล่น แล้วก็ไปหาข้าวเที่ยงกินอะไรอย่างนี้ ก็เราดูว่าจะทำอะไร เพราะว่าไม่หิวเลย Welcome to Philadelphia นิวยอร์กจิ๋วทุกคนนิวยอร์กจิ๋วและเนื่องจากเราใช้เสียงเยอะเกินมาสามวัน เสียงมันก็จะแหบไปเรื่อยๆ ทุกคนก็ทนฟังนิดนึงนะ เรามีภารกิจ มีคนบอกว่าที่ Trader Joe's มีขนมครก เราจะตามหา เพราะว่า
Coconut pancake คืออร่อยมาก
เพื่อนไป แอล เอ มา แล้วก็หาไม่เจอ อร่อยมากนี่ได้กินยัง
ยัง
อุ้ย เดี๋ยวไปดูเสียงก่อน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่อันนี้เดี๋ยวแบบ
เดี๋ยวถามใช่ว่ารูปเมื่อกี้ใช่ไหมที่นี่เปิดอะ ขนมไทยขนมครก อะไรนะ ขนมครก Thai coconut pancake
อุ้ยคนขายเรา
นี่ไงเขามีชื่อด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบถามแล้ว no like it was seasonal like มันต้องรอช่วงแบบช่วงของมันอะ
เออ
ช่วงไหนไม่รู้เพราะว่าก็ไม่ได้มาแล้วไง
แล้วเพื่อนอยู่ไหนวะอ๋อเยอะ
เพื่อนจ่ายตังค์กินน้ำเอา feel
เอาจริงเหรอ
ไม่เอาอะ
What's that?
I don't know.
Is it good?
It's weird.
I know it's weird.
Like it's not taste. It tastes like you drink soda with milk.
No, no, no.
Like drink only soda with some smell. Like you know, you know.
Yeah, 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 yeah. Yeah.
ทุกคนนี่มาสยามนี่นาสยามมากแสบสุดๆทุกคนเราไม่ใช้หน้าเท้า แต่ว่าเราไม่น่ามีเวลาไปใช้หน้าเท้าแต่ว่าไป
เพื่อนไปให้ฉันเองก่อน
เอช แอนด์ เอ็ม ก่อน เป็นอะไร เอช แอนด์ เอ็ม มากไหมไม่รู้แต่ว่าเข้ามาทุกที่อ่ะนี่ชอบ เอช แอนด์ เอ็ม ใช่นี่ชอบ เอช แอนด์ เอ็ม ตั้งแต่อยู่ที่ไทยแล้วก็แบบเข้าตลอด มันเป็น มันเป็นแบบร้าน มันเป็นร้านกันตายเว้ยแบบว่า ยังไงก็ยังมีเสื้อผ้าที่ถูกใจ ก็คือตอนนี้เหลืออีกหกนาทีจะถึงเวลานัด วิ่งกันอีกแล้วแล้วโคตรไกลอ่ะ วิ่งกันทุกที่ของจริง เมื่อไหร่จะเลิกสาย คือเราไม่ได้สายเว้ยแต่ว่าเราก็เดินมาเรื่อยๆแล้วมันไกลไง เพิ่งได้ เอช แอนด์ เอ็ม มาคนละถุงนะครับ เหนื่อยอ่ะแป๊บนึง เอ้ยมันจะข้ามอย่างอันนั้นอ่ะแป๊บนึงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว Oh yeah.
Fire, fire. You got
พูดควยพูด ควย
you got fired. You got fired.
อันนี้เรากำลังทัวร์เมืองที่ฝนตก เขาบอกว่าก็เดินได้ก็คือรีบเดินอะไรเงี้ยรีบถ่ายเสร็จเสร็จไป
กี่ชั่วโมงอะ
ไม่ได้ถึงชั่วโมงว่ะ ถ้าฝนตกขนาดเนี้ย
น้อยวะ
ใช่ไหมฟิลใช่ไหมฟิล
เขาบอกว่าสี่สิบห้านาที
น้อย
เลยเหรอ
ใช่
สภาพเนี้ยนะ ว้าวเลยอะ
เขาบอกว่ามันตกไม่เยอะ
เนี่ยนะไม่เยอะ จอเปียกหมดแล้วโชคดีที่
กูแทบจะอาบน้ำแล้วอี
กินอะไรวะได้กิน
เปียกกันแบบฉ่ำเฮ้ยเขามีร่มว่ะ
ได้
มีร่ม
ยืนด้วยได้ปะล่ะไอ้เหี้ยกูเข้าไปแทรกอ่ะนี่นะครับเราต้องมาเดินตากฝนนะครับ
จากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัยจริง
แล้ว แล้วเพื่อนผมนะครับก็บอกว่าวันนี้ใส่รองเท้าดีๆไปเลยจะได้ถ่ายรูปหล่อๆก็ใส่มาเลยนะฮะขาวๆจั๊วๆนะฮะตอนนี้นะฮะดำนะฮะของผมไม่พอนะฮะของเพื่อนผมนะฮะไปดูของเพื่อนผมนะฮะ
เพื่อนผมเพื่อนคุณหายไปแล้วค่ะ
ดูนะเพื่อนผมคนไหนวะ
เพื่อนหายไปแล้วฮะ
เพื่อนเพื่อนอยู่ด้านหลังนะฮะเละไปอีกคนหนึ่งครับ
เรียนทุกคนพูดจริงว่า
เละทุกคนครับโอ้โห
คนใส่รองเท้าดำน่าอิจฉาสุดอะ
โอ้
น้อยวะ
เชี่ยเครียดเลย
น้อยวะน้อยปะแต่ละคนอะ อเมริกา Liberty Bell Hola.
Ay, hola, kawaii. Sí, kawaii.
Do you remember the Thai word? Not the Sarale one.
Saraleo.
Picture อีกแล้วเหรอ
Oh my god! Oh my god! Oh my god!
World's largest occupied masonry structure.
Dinner อันนี้เป็นสลัดเขาไม่ให้มาเป็น appetizer โอ้ยชิคนาเอ้โอ้ยโอ้ยวีตอนนี้เรากำลังเดินทางไปวอชิงตันดีซีเขาบอกว่าใช้เวลาเดินทางสองชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบหกนาที ก็รอดูกันว่าเราจะถึงกันกี่โมง แต่ว่าออกเร็วกว่า plan เยอะเลย เพราะตอนแรก plan จะออกกี่โมงนะ ทุ่มหนึ่งอะไรอย่างงี้เราก็จะถึงสี่ทุ่มก็รอดูกัน ว่ารถติดมากน้อยแค่ไหน ถึงโรงแรมแล้ว
น่ายมมาก
สุดๆ หลังจากนั่งรถมาสามชั่วโมง วันนี้เราจะเปลี่ยน roommate ใหม่นะคะ หรือเปล่า
อุ้ยเสียดายไม่ได้อยู่ด้วยกันเขาไม่ให้เด็กได้เปลี่ยนอยู่ด้วยกัน
ถูกก็เด็กไหนก่อนเออ
เอ้ยเด็ก สัญชาติเดียวกัน
ก็รอดูว่าจะได้นอนกับใคร แต่ว่าอยากนอนกับญี่ปุ่นสักคน ญี่ปุ่นแบบดีไง ก็ลุ้นกันนะคะ